3, 2, 1.
400ที่บ้านเท่าไหร่400มีใครแพงอีกที่บ้านเท่าไหร่คะ400มีใครแพงกว่า400ไหมเท่าไหร่ครับ550มีใครแพงอีกไหม550 550เท่าไหร่ครับ
จ้างเป็นไร่ครับ
จ้างไปไล่เท่าไหร่ครับ
ไร่50
50 บาท มีอีกแพงกว่านี้อีกไหม แสดงว่า50 บาทที่แพงสุดแล้วเหรอ แถวประจวบจ้างเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ100ครับ แพงไหม แพงไหมครับชั่วโมงละ100 บาท ถ้าไม่ได้อย่างนั้นเขาไม่มีแรงงานครับ100เนี่ยชักจะไม่เอาแล้วตอนนี้เท่าที่ทราบมาพอดีวันนี้รุ่นพี่ประจวบไม่มีมามีนักเรียนรุ่นประจวบจังหวัดประจวบนะครับที่ประจวบมีโรงงานน้ำตาลนะครับอยู่ที่ปรานบุรี นะครับเนื่องจากที่นู่นมีแหล่งท่องเที่ยวค่าแรงชั่วโมงละ100 บาทครับวันหนึ่งขับ10 ชั่วโมงก็ 1,000 บาท แต่บางวันขับแค่ครึ่งวัน4 ชั่วโมงก็ได้ไป400 บาท ดีไหม จ้างไหวไหม เอ้าทำไมไม่ไหวอ่ะ ยังไม่ถึงออสเตรเลียเลยออสเตรเลียเขายังวันหนึ่งของเขานี่ต้องมีประมาณ 3,600 3,800 บาทต่อวันที่8 ชั่วโมง ทำไม เขาก็ได้ราคาเดียวกับเราตอนนั้นผมก็คิดอย่างคุณแหละเฮ้ยบ้านนึงจะต้องน้ำตาลกิโลนึง400-500แน่ ไม่ใช่ครับเท่าบ้านเราเลย น้ำตาลที่ออสเตรเลียเท่ากับบ้านเราเขาขายน้ำตาลส่งออกแต่ของเขาขายได้เป็นพรีเมียม พรีเมียมคือจะมีค่าราคาบวกบวกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ชาวไร่ก็ได้ราคาเท่ากับบ้านเราเหมือนกัน เราได้1,000เขาก็ได้1,000เหมือนกันเพราะเรานี่แหละไปลอกระบบเขามา ไอ้70-30เนี่ยทุกวันนี้ที่เราได้รายได้อ้อยเนี่ย แบ่งโรงงาน7-30ชาวไร่ได้70ไปลอกรูปแบบของออสเตรเลียเข้ามา ผมบอกเลยว่าบ้านเรากับออสเตรเลีย รูปแบบเหมือนกันเป๊ะในเรื่องของการจ่ายผลรายได้ให้กับชาวไร่โรงงานได้30ชาวไร่ได้70เป็นรูปแบบเดียวกันครับ เพราะเราไปลอกของออสเตรเลียมา ดังนั้นเราได้เท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้น แต่รายจ่ายเขาเยอะกว่านั้น ทำไมเขาถึงรายจ่ายเยอะกว่านั้นแล้วเขาทำได้ ทำไมเขาถึงทำได้ ผลผลิตเขาต้องสูงไหม ต้นทุนเขาต้องต่ำกว่าเราไหม ต้องต่ำกว่าเรา เอามาดูในเรื่องของโหมดน้ำมันสมัยตอนที่ผมไปออสเตรเลียครั้งนั้นประมาณสัก 22 ปีที่แล้ว23 ปีที่แล้วที่ผมไปบ้านคุณกิโดไปเที่ยวไร่เรียวเม ตอนนั้นน้ำมันบ้านเราลิตรหนึ่งประมาณ8 บาท ผมก็ยังคิดว่าเอ้ยที่ออสเตรเลียสงสัยน้ำมันจะถูก30 บาทครับณตอนนั้น ผมบอกโอ้โห รถแทรกเตอร์คุณไม่เติมน้ำมันตายเลยเหรอตอนเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว แต่ตอนนี้บ้านเราเท่าไหร่ครับ เป็นไงเหมือนกันหรือยัง แสดงว่าอะไรครับอีก5 ปีข้างหน้า หรือ10 ปีข้างหน้าคุณต้องจ้างคนขับรถแทรกเตอร์วันละเท่าไหร่ครับ อาจจะวันละ 2,000 หรือ 3,000 ก็ได้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เรื่องจริงครับ สมัยก่อนปุ๋ยที่นู่นของบ้านเราลูกกระสอบประมาณ300 กว่าบาทเมื่อ20 กว่าปีก่อนที่นู่นกระสอบละ600-700 บาทครับ ตอนนี้บ้านเราเท่าไหร่ครับ เป็นพันแล้ว เห็นไหมว่าเรากำลังเดินตามตูดเขาอยู่ตามก้นเขาอยู่ ในเรื่องของรายได้ ก็ไม่ได้ต่างกับเก่าแต่รายจ่ายเราต่างกว่าเก่าไหม แล้ววงศกรจะอยู่ยังไง ถ้าอีกหน่อยคนขับรถแทรกเตอร์เดือนละแสนกว่า ไม่ใช่เรื่องตลกครับ ไม่ใช่เรื่องตลก คุณบุญรอบมีที่กี่ไร่ครับ
ร้อยกว่าไร่
ถึงตอนนั้นจะทำยังไง ขาย ให้เขาเช่า
ก็
มีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ
ทำเอง
ไม่ขายก็ให้เขาเช่า หรือถ้าทำเองก็ต้องขับทุกอย่างเหมือนนบัก ทำเองทุกอย่างขับรถดายหญ้าฉีดยาหว่านปุ๋ยทุกอย่างต้องทำเองหมด ไม่ได้ต่างอะไรกับออสเตรเลียผมกำลังเอาภาพออสเตรเลียมาเห็นทำไมถึงต้องมาพูดคำนี้เพราะ ต้องบอกก่อนว่าในอนาคตปัจจัยที่เราจะต้องเจอคือทุกอย่าง แพงหมด ยิ่งถ้าเขาประกาศแรงงานค่าแรงต่อไปค่าแรงขั้นต่ำวันละ450คุณว่าคนงานไดย่าค่าแรงวันเท่าไหร่ครับ
ต้องเอาด้วย
450ไหม ต้อง450ครับ ถ้าอีกพักหนึ่งเขาบอกของเขาจะค่าแรงขั้นต่ำวันละ600แล้วคุณคิดว่าคนงานไดย่าวันละเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง600แหละครับ แล้วคุณจะอยู่ยังไง ถ้าคุณยังต้องเอาคนมาไดย่าอยู่ ใช่ไหม แล้วถ้าอีกหน่อยบอกว่าคุณเริ่มอายุเยอะ คุณขับรถแทรกเตอร์ไม่ไหว แล้วคุณมีที่ต้องพันไร่ คุณจะทำยังไงอ่ะ คุณก็ต้องจ้างคนงานขับรถไถใช่ไหมครับ แล้วถ้าเขาบอกว่าวันละ1,000ผมไม่ทำหรอกผมไปทำงานในห้างดีกว่าเขาก็ได้ 1,500 เหมือนกันอากาศเย็นๆสบาย โหขับรถไถเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับเหนื่อย ร้อนไหม ร้อนสกปรกไหม สกปรก ไปทำงานในห้างสบายไหม สบายปะแป้งทาแป้งนู่นนี่นั่นสวยแต่งหน้าทาปากสวยงาม ก็ได้ค่าแรงข้อนี้ แล้วคุณจะหาคนงานที่ไหนมาขับรถ ทำไงดี คุณก็ต้องจ้าง แพงกว่าใช่ไหม อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราคิดว่าเรากำลังเดินไปณจุดตรงนั้นนะ ไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติอะไรเลย ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลย นะครับไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติอะไร นะครับดังนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าเรายังทำอยู่เดิมๆเราจะอยู่ได้ไหมในอนาคต ไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ครับ นะครับ ดังนั้นทุกคนทำอะไรทุกอย่างต้องวางแผนไหม ต้องคำนวณไหม ดังนั้นผมอยากให้พวกเราเปลี่ยนชื่อ เริ่มต้นจากเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่ออะไร เปลี่ยนชื่อจากเราเป็น ชาวไร่อ้อยใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอะไรครับ นักธุรกิจไร่อ้อยครับ ไม่ใช่ชาวไร่อ้อยอีกต่อไป เพราะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นชาวไร่อ้อยคุณทำแบบเดิมไหม คิดแบบเดิมไหม แบบเดิมครับแต่ถ้าเป็นนักธุรกิจไร่อ้อยจะคิดแบบเดิมได้ไหม ไม่ได้ครับทุกอย่างคือ ธุรกิจครับ นะครับนักเรียนที่จบจากห้องนี้ไปต้องเป็นนักธุรกิจไร่อ้อยครับ จะซื้ออะไรจะใส่อะไรจะเติมอะไร จะลงทุนอะไร ต้องเป็นตัวเลขทั้งหมดครับ ไม่อย่างนั้นจะรู้ไหมกำไรขาดทุน คุณกนิกาจะรู้ไหมจะเหลือปีหนึ่งเหลือเท่าไหร่ ไม่รู้ครับผมมีชาวไร่อยู่คนหนึ่งยกตัวอย่าง ทำอ้อยมาประมาณ40ปี ส่งโรงงานน้ำตาลอยู่เป็นชาวไร่ที่ ไม่เคยทำบัญชีเลยครับ มีพื้นที่ประมาณ 4,000 ไร่ครับ ทำอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลประมาณ 38,000 ตัน บางปีก็ 40,000 ตัน ครับ เชื่อผมไหม สุดท้ายมา รวยไหมคุณคิดว่า เพราะอะไรครับ เพราะว่าเอ๊ะสงสัยทำไมอ่ะส่งอ้อยไปแล้วเงินไม่ออกส่งอ้อยไปแล้วเงินไม่โรงงานไม่จ่าย กลับไปถามโรงงานโรงงานบอกอะไร จะจ่ายคุณได้ไงหักหนี้ก่อน ต้องหักหนี้ก่อนถูกไหมตามสไตล์โรงงานน้ำตาลใช่ไหมครับส่งอ้อยไปหักหนี้ไหมครับ หักหนี้ พอหักหนี้ไปหักหนี้มา เอ๊ะอ้อยกูก็จะหมดแล้วเนี่ยมึงยังหักหนี้ไม่หมดอีกเหรอ ลูกชายทนไม่ไหวครับ ลูกชายก็คือนักธุรกิจไร่อ้อยที่อยู่ในห้องนี้ เรียนจากที่นี่ไป ก็เลยสงสัยขอเข้าไปเช็คระบบบัญชีโรงงานน้ำตาล ถึงได้รู้ถามเตี่ยรู้ไหมเตี่ยบอกเฮ้ยไม่จริง นี่คืออะไรครับชาวไร่อ้อยไหมครับ ชาวไร่อ้อยครับแต่พอลูกชายมาเรียนที่นี่ปุ๊บเป็นนักธุรกิจปุ๊บ เขาต้องกลับไปคิดครับว่าที่เตี่ยเดินมา เป็นรายใหญ่ขนาดนั้นมีพื้นที่เยอะขนาดนั้น สุดท้ายทำอ้อยมาแล้วเป็นหนี้เหตุผลคืออะไร ไม่เคยคำนวณอะไรเลยเงินไม่มีไปเบิกโรงงานไม่มีทำเกี๊ยวมา เอามา10 ล้านเอามา20 ล้านทำเกี๊ยวมานะ อันนี้คือไม่ถูกหลัก ดังนั้นคุณกิโดบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เสี่ยงครับ นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูของพอดีท่านอาจารย์แขกวันนี้ปกติท่านจะต้องมาสอนในชั่วโมงนี้ผมเลยพูดในเรื่องของท่านอาจารย์แขกนะครับท่านอาจารย์แขกทำอ้อยเหมือนอาจารย์บักเริ่มต้นจากพื้นที่ที่เราไปสอนตอนนั้นนะมีพื้นที่ประมาณไม่กี่ไร่ นะครับก็คือไร่เพชรประดิษฐ์ ผมเลยต้องมาพูดแทนนะไร่เพชรประดิษฐ์เนี่ยวันนี้อาจารย์แขกไม่มานะครับพอดี ไร่เพชรประดิษฐ์คืออะไรไร่เพชรประดิษฐ์คือเป็นไร่ที่อาจารย์กิโดไปที่บอกครับน้องนัทเมื่อวานที่อ้วนๆนั่นนะเป็นลูกเขย นะครับส่วนอาจารย์แขกคือเป็นพ่อตา นะครับคุณกิโดก็จะผมกับคุณกิโดจะไปสอนอาจารย์แขกทำซึ่งอยู่ที่วังพิกุลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปสอนทุกเรื่องรูปแบบทุกอย่างนะความคิดต่างๆขั้นตอนการปลูกอ้อยต่างๆสอนทั้งหมดนะให้อาจารย์แขกเป็นเริ่มต้นจากพื้นที่ที่อาจารย์แขกทำครั้งแรก40ไร่ อาจารย์แขกเริ่มต้นมี40ไร่ครับนะครับขั้นตอนในการปลูกอ้อยของอาจารย์แขกก็จะมีเยอะแยะวิธีการนะอันนี้ก็เริ่มต้นจากพื้นที่ที่